สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจดวงชะตากันนะคะสำหรับ ในรอบสัปดาห์ที่วันที่ สิบ ถึง สิบหก มกราคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงชะตาของท่านในสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นใดนะคะค่ะสำหรับท่านที่ มีการคิดที่จะ ทำโครงการใหม่งานใหม่นะคะ หรือว่าติดต่อสื่อติดต่อประสานงานเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ก็ จะต้องมีมีการเดินทางไปร่วมประชุมมีการเดินทางเกี่ยวกับเจรจากันนะคะสำหรับท่านที่คิดที่จะ ทำงานใหม่มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งแต่แม้หรือแม้แต่กระทั่งแม่ค้านะคะ ก็อาจจะ คิดว่าเราจะหาของอะไรมาขายเพิ่มเติมดีนะคะ ส่วนในเรื่องของเอ่อการเงินนะคะ การเงินค่อนข้างจะไปได้ดีนะคะ รายได้ก็อาจจะมีอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมจากทางด้านอื่นนอกเหนือจากงานประจำนะคะ ของคุณนะคะเป็นคนที่ ชอบผจญภัยนะคะ มีการเดินทางอยู่ตลอดนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ การเงินถือไปได้ดีค่ะ ก็มีโชคมีลาภนะคะ บางที ภายในใจอาจจะมีการหงุดหงิดบ้างนะคะ แต่ว่า ทุกอย่างมันก็จะผ่านไป ได้ดีช่วงปลายอาทิตย์นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ความรักนะคะ ความรักก็ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะ หรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะเอ่อค่อนข้างจะแบบเอ่อหงุดหงิดกับคนรักนิดหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าที่ควรนะคะสำหรับท่านที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงสัปดาห์นี้ก็ยังไม่มี ปิ๊งปังกับใครนะคะ จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานซะส่วนใหญ่นะคะ โชคลาภ โชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ ถามว่ามีไหมก็ไม่มีนะคะ จะเป็นมาจาก โชคลาภอาจจะเป็น มาจากการงานของคุณนะคะ ซึ่ง อาจจะเป็นคนที่แบบช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะคนคนอื่นเขาอาจจะมีอาจจะโดนตัดเงินเดือน อาจจะโดนพักงานนะคะ แต่ว่าสำหรับคนคนวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีช่องทางในการหาเงินในการหา รายได้เสริมเข้ามานะคะ โชคลาภก็ ไม่มีเนาะ ส่วน แนะนำนะคะ แนะนำให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไป ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ หรืออธิษฐานจิตขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณอธิษฐานจิตก็จะสมหวังโดยเร็ววันนะคะค่ะ ก็สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะ เราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ